สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดูผักที่ฉันปลูกเอาไว้ ว่ามันใหญ่ปานไรแล้ว มาดูกัน นี่อันนี้ ฟักทองฉัน กำลัง กำลัง กำลังเป็นหน่วย นะ งามดีอยู่ อันนี้ฟักทอง อันนี้พริก พริก ก็กำลังออกดอก ซื้อพริกแบบบ้านเอง พริกเมืองไทย มาปลูก แล้วฉันก็ หว่านผักชี ผักชีฉันไม่ได้กินเลย อ่า เอสโกรมากินของฉันหมด หรือว่านะ พอใหญ่ขึ้นมามันก็มากินใบ อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศ ต้องทำครัวล้อมหมด ใส่ครัวล้อม ไม่งั้น มีทั้งกวาง มีทั้งกระต่าย แล้วก็สโกรกระรอก มากินของฉัน นี่ก็กวางมากิน ยอด อันนี้ ได้เม็ด อ่า ทานตะวันมาปลูก มีคนให้เม็ดมา เอามาปลูก หว่าน อันนี้ ปลูกแครอท กำลังจะงาม อันนุ่นแตง ปลูกเอาเม็ดปลูกเอา คอยดูจะได้กินทันไหม อันนี้มะเขือยาว แล้วก็ bell pepper อันนี้ซื้อต้นมาปลูก อันนี้ ปลูก ทานตะวัน กำลังใหญ่ คอยดูจะออกดอกงามไหม ต้องใส่ขลัวหมด อันนี้เอาเม็ดหยอดหลายอย่าง ไม่ได้ ไม่ได้เขียนไว้ว่าเม็ดอะไร ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรเนี่ย แต่ออกออกมางามอยู่ อันนี้ซุกินี่ กำลังเป็นหน่วย ซุกินี่ก็นี่ปลูกง่าย ออกดอกอะ เดี๋ยวก็ได้กิน อันนี้ฉันปลูก อืม แตงกวา สิ ไม่รู้ว่า กระต่าย หรือ กระรอกมากินก็ไม่รู้ จักจะได้กินไหมดูนี่ พอได้ยอดลัดออกมามันก็มากิน อันนั้นต้นน้อยๆนั่น ต้นนางรักฉัน ปลูกปีกายนี่แล้วที่นี่เม็ดมันร่วง พอรดน้ำมันก็ขึ้นมา ผักฉัน สิ ฟักทอง